สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับช่อง Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยค่ะนะคะวันนี้ไปอยู่ในสวนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะนะคะมาเก็บผักขมนะคะแล้วก็มีเรื่องมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนำค่ะนะคะ จริงๆแล้วตั้งใจมาทางงานแหละนะคะแต่ว่าอัดคลิปก่อน เก็บผักนะคะก่อนนะคะเฮาก็มีเรื่องมาเว้าสู่ฟังอีกแล้วแดนะคะผู้ใดผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะคะหากผู้ใดมักในการเล่าเรื่องของสาวปุ๋ยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อและที่สำคัญอย่าลืมแสดงความคิดเห็นนะคะเว้าสู่กันฟังนำเด้อค่ะนะคะ เรื่องเล่านะคะมันก็คือเรื่องเล่านะคะต่างคนก็ต่างคิดนะคะ ต่างคนก็ต่างมุมมองเด้อนะคะมื้อนี้ปุ๋ยจะมาในหัวข้อเรื่องนะคะ ได้ข่าวว่า <laughs> อยู่ต่างประเทศนะคะอัน แนวกินแนวอยากนะคะมันหากินลำบากนะคะ อันความลำบากของแต่ละคนมันก็นะคะมีนะคะแตกต่างกันออกไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ว่าอัน แต่ละเพราะว่าแต่ละครอบครัวแต่ละคนนี่ก็นะคะ อ่า มักนะคะมักกินบ่คือกันนะคะ อย่างส่วนใหญ่นี่นะคะที่มักคิดกันก็คือในเรื่องของอาหารการกินแนวบ้านเฮาค่ะอยู่ต่างประเทศนะคะเฮาก็สิมักว่าอ่ามันหากินยากนะ <laughs> คำว่ายากน่ะนะคะของแต่ละคนมันบ่คือกันเด้ เอาง่ายๆนะคะคือแต่ละประเทศนี่นะคะ มีความยากง่ายในการซื้อนะคะแตกต่างกันออกไป อ่า ไม่ว่าจะอยู่ในนะคะประเทศเดียวกันก็ตามนะคะก็มีความยากง่ายในการซื้อแตกต่างกันออกไปคือกันนะคะเพราะว่าบางคนนะคะอยู่ในตัวเมืองหรือว่าอยู่ในแหล่งไกลนะคะอ่า คนหลายๆเสียแล้วก็มันก็จะมีพวกร้านเอเชียช็อปต่างๆหลายผุดขึ้นมาหลากหลายอ่ะนะคะ พวกซูเปอร์มาร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะแล้วนี่ก็พวก ผักพวกของกินไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็สิหาซื้อง่ายนะคะแต่ว่าสำหรับบางคู่บางคนนะคะเขาอยู่ไกลออกไปนะคะมันบ่สะดวกในการเดินทางนะคะ และมันก็มีตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะคะที่เข้ามานะคะเดี๋ยวนี้นั่นก็คือนะคะการซื้อของออนไลน์นะคะ <laughs> ทีนี้นะคะการการซื้อของออนไลน์มันก็บ่แม่นว่าโอ้ยอย่างนั้นมันก็สิมีซูแนวนะคะท่านผู้ชมและที่สำคัญนะคะก็ต้องดูปัจจัยในหลากหลายด้านด้วยนะคะไม่ใช่ว่า โอ้ยฉันอยากกินโน่นนี่นั่นนะคะก็คลิกคลิกคลิกซื้อนะคะ มันมีผลตามมาหลากหลายค่ะเอายกตัวอย่างนะคะง่ายๆด้วย สมมติว่าอยากกินทุเรียน <laughs> แล้วนะคะคุณซื้อของออนไลน์มันไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่คุณซื้อนะคะทุเรียนจะมาสภาพดีนะคะกว่าจะมาถึงเรานะคะสภาพเน่าเละนะคะนี่แหละที่มานะคะอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆและต่อมานะคะในเรื่องของผักสดนะคะ บางอย่างมันก็ไม่ได้ว่าเขาจะเอามาขายมีสุอย่างเด้อนะคะพี่น้องอาทิเช่นนี่ <laughs> ในในเมืองมาดริดจะมีผักขมขายอยู่นะคะแต่ว่าแม่ค้าทั่วไปนี่เขาเอาผักขมมาขายอยู่บ่นะคะผักขมจังสี่นี่พี่น้อง <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แล้วที่สำคัญน่ะแต่ละคนมันมักผักบ่คือกันเด้พี่น้องนะคะบ่แม่นว่า โอ้ยเขาจะมีซื้อแนวที่เฮาอยากนะคะพี่น้องซื้อของออนไลน์แน่นอนค่ะอยู่ต่างประเทศนะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะแต่อย่าลืมว่าปากแต่ละคนความมักความชอบมันบ่คือกันอย่างสเปนนี่ก็ถือว่า อ่า พวกผลไม้นะคะผักอุดมสมบูรณ์นะคะ ผักบ้านเขานะมีตั้งหลายชนิดแล้วก็บางอย่างก็เอามากินแทนผักไทยได้นะคะมันก็อย่างว่าแหละมันก็แม่นว่าเฮาสิกินแต่อาหารไทยแต่ซุมื้อเนาะนะคะ เราก็ดัดแปลงนะคะหรือว่ากินอาหารฝรั่งบ้างนะคะแต่ว่าแนวมักอีหลีน่ะนะคะมันก็ต้องเป็นอาหาร ตามใจปากเฮาอยู่แล้วนะคะอาหารถิ่น <laughs> อาหารถิ่นของเฮา นะคะ แล้วที่สำคัญในเรื่องของราคานะคะเอาถึงเรื่องเงินเรื่องคำนี่นะคะพี่น้อง คือถ้าซื้อของออนไลน์ไหนจะค่าส่งนะคะค่าของที่แพงขึ้นนะคะมันก็คือว่าย่างไปในห้างเนี่ยนะคะเขามีเงินสมมุตินะ มีเงินสักสิบยูโรเขาก็สามารถซื้อผักไทยสองสามอย่างได้แล้วนะคะเพราะว่ามันก็มีอยู่นะคะที่เขาขายเป็นแบบว่าร้อยกรัมสองร้อยกรัมอะไรเงี้ยน่ะนะคะ เนาะ ก็โดยส่วนใหญ่อะตามห้างอะมันก็สิแพ็คละประมาณ สี่ยูโรกว่าห้ายูโรกว่าหรือเจ็ดยูโรกว่าน่ะพวกผักบางอย่างอะที่เห็นเห็นนะในสเปนน่ะยังมาคงมะเขือสี่หาลูกเนี่ยนะคะก็ เกือบหายูโรหกยูโรก็ว่าไปนะคะเขา <laughs> ชั่งเป็นกรัมขายเนาะนะคะ มันบ่แม่นว่าโอ้ย ถือคือเฮาซื้อจากคนสวนที่เขาปลูกได้ได้พี่น้อง อย่างถ้ามีคนไทยที่อยู่ในสเปนอ่ะเขาปลูก ขายเนี่ยนะคะ คือราคาต่อกิโลมันถูกนะคะส่วนใหญ่จะขายกัน กิโลแบบว่าแล้วแต่บางอย่างอ่ะนะคะกิโลสี่กิโลละห้านะคะ กิโลละแปดกิโลละสิบก็ว่ากันไปนะคะสิบห้ายี่สิบบ่เกินนี่ดอกค่ะนะคะมันแล้วแต่ชนิดปลูกความยากง่ายนะคะอย่างอาทิเช่น ข่ากระชายพวกนี้ก็จะแพงหน่อยนะคะส่วนใหญ่ออกจากสวนนะคะส่วนใหญ่ก็นะคะราวๆสิบห้ายี่สิบนะคะ ผู้เอาไปขายต่อก็อีกราคานึงนะคะแต่ว่าถ้าเขาซื้อ ตามที่เขาแพ็คขายเป็นกรัมอะนะคะ ส่วนใหญ่น่ะ โอ้ยมันก็มีตั้งแต่ สองจุดห้า สี่จุดห้า เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็นเป็นเกือบห้ายูโรต่อแพ็คอยู่นะคะ ในเรื่องของการสั่งซื้อออนไลน์มันมีหลายเจ้าค่ะราคามันคือกันดอกอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังซื่อๆนะคะ เห็นไหมต่างคนก็ต่างมีมุมมองของตัวเองนะคะดังนั้นเขามาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะหากผู้ใดมักในเรื่องเรานะคะ เห็นบ่นี่ ผักขมงามงาม การที่นะคะ เราปลูกผักกินเองนะคะ เห็นไหมแค่เราปลูกผักอะนะคะความคิดของแต่ละคนยังแตกต่างเลยบางคนก็ยังว่าโอ๊ยไปอยู่หอดเมืองนอกเมืองนาก็มาหาปลูกผักทำสวนมาไกลขนาดนี้แล้วอันถ้าจะไปทำสวนไปเฮ็ดหยังคือไปอยู่บ้านเฮามันก็ยังมีเห็นบ่ต่างคนก็ต่างคิดแต่สำหรับเฮา เฮาปลูกผักนี่นะคะเราปลูกยามว่าง <laughs> แล้วก็เราก็ได้ลุ้นระทึกนะคะว่าแต่ละปีฉันปลูกได้หรือไม่ได้นะคะเพราะผักบางอย่างมันปลูกง่าย แล้วก็ปลูกยากมากนะคะ ได้กินแล้วก็บ่ได้กินนั่นแหละแต่ละปีนะคะก็วิจัยไปเรื่อยๆค่ะนะคะปลูกผักกินเองก็ไม่ใช่ว่านะคะอ่ามันจะถูกนะคะไหนจะค่าเมล็ดพันธุ์นะคะค่าไหนเสียเฮาเสียเวลามาดูแลนะคะพี่น้องเงินบอลนี่ ที่สำคัญนี่นะคะเราไม่ได้ฉีดยานะคะเราก็จะได้ผักปลอดสารพิษนะคะถ้าสิหารไปเก็บสวนอื่นบ่นะคะส่วนใหญ่ฝรั่งนี่ก่อนที่เขาจะลงปลูก นี่นะคะเขาฉีดยาฆ่าหญ้าก่อนนะคะ เห็นสังเกตได้เวลาเขาปลูกนะคะของนี่หญ้าเขาบ่ขึ้นเด้ ครับพี่น้องเขาปลูกเขาฉีดก่อน นี่ญาติปุ๋ยยังว่าจะฉีดให้เลยนะคะปุ๋ยบอกว่าโว้ยไม่ต้องฉีดดอกฉันว่างปุ๋ยเลยว่างี้ย่ำหญ้ามันขึ้นนี่เห็นบ่นี่ขึ้นเต็มแบบนี้นี่นะคะ ย่ำปุ๋ยว่างปุ๋ยก็มาถอนของปุ๋ยเองเลยเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ นี่ก็เอาหญ้านี่โหเป็นอาทิตย์แล้วค่ะยังทันแหลวอยู่นะคะทางหญ้านั่นแหละ เพราะว่ามันมีแนวกินได้นำเนาะ <laughs> มันขึ้นเองนะ เห็นไหมเราก็ได้ผักที่แบบว่าปลอดนะคะกินแซ่บรสชาติธรรมชาติเห็นบ่ เฮ็ดอาหารกินเองก็ ยังว่าแหละ พี่น้องเอ้ย อัน เฮาเฮ็ดเองมันก็ถือ ถือปากเฮานะคะแล้วก็ อนามัยเฮาเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง <laughs> แต่อย่าลืมนะคะว่าการใช้ชีวิตน่ะนะคะ ความยากง่ายน่ะนะคะมันก็มีต้นทุนไงนะคะบางทีคือบางคนก็คิดว่าโอ๊ยทำอาหารกินเองแหละมันดีนะคะ ถ้าเราจะเปรียบกับบ้านเราที่แบบว่าอ่ามีร้านค้านะคะอ่าให้เราไปเลือกซื้อหานะคะอยากกินยังก็ได้กินนะคะมันง่ายไปซื้อปากซอยก็ได้กินแล้วนะคะมีทุกแนวแหละนะคะให้แต่มีมีเงินนะคะ แต่อย่าลืมว่าแต่ละคนนะคะ ภาระหน้าที่ต้นทุนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมที่ยกตัวอย่างคำว่าต้นทุนเพราะอะไรหนึ่งนะนะถ้านะคะอ่าเฮาอยากกินนะคะ อ่า แกงอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> อาทิเช่น ต้มแซ่บอย่างเงี้ยไหมนะคะนี่จะค่าเครื่องค่าตะไคร้นะคะต้นหอมผักชีเป็นว่าค่าพริกนะคะ <laughs> กระเทียมหัวหอมนะคะ ในจะอันในส่วนของเนื้อที่เราจะเอามาต้มแซ่บแมันบอนะคะมันหมดไปซ้ำใดแล้วค่ะพี่น้องคะถ้าเราเปรียบเทียบกับนะคะถ้าเราทำงานวันละสามร้อยอ่ะนะคะสมมุตินะค่าค่าแรงขั้นต่ำที่บ้านเรามันสามร้อย ระหว่างที่คุณซื้อของมาทำกินเองอ่ะมันได้เยอะได้รสชาติตามปากคุณก็จริงนะคะ แต่ว่ามันก็เสียเงินซื้อหมดหลายแม่นบ่แต่ว่าถ้าเราไปซื้อของสำเร็จรูปนะคะที่เขามีขายอาจรสชาติจะบ่ถูกปากแต่ว่ามันก็สะดวกและเร็วและก็เซฟรายจ่ายของเรานะคะ ถุงหนึ่งน่ะนะคะมันก็มีหลายราคาแม่นบ่ล่ะแต่ว่ามันก็ถูกกว่าแน่นอนนะคะบางเจ้าก็ขายสี่สิบห้าสิบตามตลาดนัดแม่นบ่เว้นแต่ว่าไปสั่งตามร้านอาหารตามสั่งมันก็สิแพงขึ้นมาน้อยนึงนะคะมันแล้วแต่ร้าน <laughs> มันก็มีหลายราคา ร้อยเศร้าก็มีแหละนะคะตามราคาที่เคยสั่งกินนะคะอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังซื่อๆเด้อนะคะบ่ได้ว่าให้ไปใดเด้นะคะ <laughs> บอกสู่ฟังซื่อๆนะคะถึงได้บอกว่าความยากง่ายมันบ่คือกันมันแล้วแต่มุมมองนะคะมุมมองไผกับมุมมองมันแหละนะคะ มุมมองของใครก็ไม่ผิดหรอกค่ะพี่น้องเพียงแต่ว่าอันสิไปว่าให้เขามันบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องนะคะ ว่า โอ๊ย มาหาว่าอยู่ต่างประเทศหากินยากว่าซั่นนะคะทั้งๆที่อาหารการกินมันอุดมสมบูรณ์นะคะมันบ่ได้ยากลำบากนะคะมันแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนแล้วก็ บางพื้นที่นะคะหาซื้อง่ายมันก็ง่ายตัวนะคะ อันหาซื้อบ่ได้สั่งออนไลน์มันไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่สั่งไปสภาพของมันสิมาดีทุกอย่างนะคะนอกจากคุณจะซื้อของที่ราคาแพงแล้วก็มีบวกค่าส่งแล้วนะคะอ่า ได้ของบ่ถูกสเปคนี่นะคะไผสิอยากซื้อมันบ่พี่น้อง อย่างที่บอกแหละ อันพวกผักนี่นะคะ ไม่กี่วันมันก็เสียยิ่งช่วงหน้าร้อนเนี่ยนะคะโอกาสพลาดสูงมากนะคะยิ่งถ้าแบบสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นอ่ะจากปกติที่แบบว่าเขามั่นใจเชื่อๆว่าโอ้ยส่งของวันเดียวถึงมันก็มีอุบัติเหตุที่วันเดียวไม่ถึงนะจ๊ะนะคะที่ผ่านมานี่สั่งของมาเรื่อยนะคะพี่น้องนะคะพลาดนี่สูงมากนะคะ ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศนี่แหละนะคะ จากที่คิดว่าโอ้ยมันบ่กี่มือก็ฮอดนะคะ ถ้ามือนึงบ่ฮอดเต็มที่ก็สองมืออะไรนะคะนะคะมันก็ยังมีพลาดนะคะ บางเทื่อน่ะเคยส่งกันน่ะนะคะแค่มือสองมือฮอด บางเทื่อมันบ่ฮอดนี่โอ้ยเป็นอาทิตย์นะคะของมาถึงเรานี่เน่าเลยนะคะเราก็เข้าใจทั้งแม่ค้าแล้วก็ <laughs> แล้วก็คนซื้อนะนะคะ <laughs> เห็นไหม ไม่ใช่ว่าโอ้ย ของออนไลน์นี่นะคะมีขายซุแนวแหละแม่ค้าคัดสรรนะคะ แต่ของดีมาขายนะคะ ทำอาหารนู่นนี่นั่นมาขาย บางเทื่อกันในประเทศนะคะแต่ละประเทศนี่นะคะกลุ่มไผกับกลุ่มม่านนะคะเฮ็ดแนวมาขาย มักเจ้าได้ก็ซื้อเจ้านั่นนั่นละนะคะพี่น้อง อยู่เขตใดมันก็มีส่งหมดแหละในเรื่องของอันซื้อขายออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าจะแนวกินหรือว่าผักสด อย่างว่าแหละเพราะในช่วงสถานการณ์มันบ่ปกตินี่ของมันบ่ได้มาถึงไง ของมันส่งกันมาทอดทอดหลายทอดก็มีเนี่ยบางอย่างสั่งนะคะแล้วก็เอามาขายต่อแล้วกว่ามันจะมาถึงไอ้ผู้บริโภคเนี่ยนะคะสภาพมันก็ไม่งามแล้วนะคะ บางอย่างมันก็งามอยู่นะคะ ช่วงที่ผ่านมานี่นะคะ ตั้งแต่ไวรัสนี่นะคะ ของก็แพงขึ้น และที่สำคัญการขนส่งก็ล่าช้านะคะ ถ้ามันเป็นพวกของแห้งพวกน้ำพริกพวกหยังที่เป็นแห้งๆเนี่ยนะคะ อะไรที่มันเป็นของแห้งเนี่ยนะคะมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะคะถ้ามันส่งบ่ฮอดตามมือกำหนดน่ะนะคะ มันก็บ่เสีย แต่ว่าอันซุ่มผักสดนี่มันเสียแน่นอน นี่แหละเขาถึงได้บอกว่านะคะ มันหากินยาก <laughs> แล้วมั่งมองมันก็บ่แม่นว่ามันจะมีผักซุแนวที่เราอยากเด้ <laughs> เอาอีหลี คือคนเฮาตอนอยู่เมืองไทยน่ะเจ้าของมากินแบบใดตลอดมันก็กินแบบนั้นแหละเพียงแต่ว่าอย่างปุ้ยนี่อยู่บ้านเนาะปุ้ยก็มากินพวก ผักบ้านๆเฮาแหมพี่น้อง แต่อยู่นี่ปุ้ยซองบางแล้วก็ไปเห็นมีขายได้ล่ะนะคะ พวกตระกูลอันใบชะม่วง จักเทินผักหยังผักติ๋วผักหยังนั่นนะคะ เฮ็ดปลวกสดๆจังซี่เนาะ <laughs> ส่วนใหญ่มันก็มีมาแบบ กระป๋องหรือว่าแบบแช่แข็งนั่นแหละ หรือว่า ตากแห้งกันมาเนี่ย <laughs> อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเสือๆเด้อนะคะ ส่วนใหญ่ก็ผักที่เขาขายกันปกติมันก็มีนั่นแหละนะคะขายออนไลน์ผักบุ้งถั่ว อย่างเสียบักเขือ บักฮุงอย่างเสีย โว้ยท้องกันยาก มาเด้อมาฟังกันเราเรื่องเราก็นี่มาซอยทางยาน้ำนี่นะคะ อันนี้มันก็อันนี้ก็เหมือนกันมันไม่ได้มีกลิ่นตลอดอันนี้ค่ะพี่น้องที่เก็บเก็บนี่ ทำความสะอาดนี่นะคะ ลวกแช่ช่องฟิตเด้อนี่นะคะ <laughs> ของหากินยากนี่แหละ <laughs> นี่แหละก็เอิ้นว่าของหากินยากนะคะ เห็นไหมแต่ละคนก็ตีความหมายแตกต่างกันออกไปนะคะ มันแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนดอกนะคะ อย่างปุ้ยนี่ปุ้ยคิดว่าการเฮ็ดอาหารกินเองซุมื้อนี่น่ะนะคะ มันก็ดี และก็ไม่ดีนะคะ <laughs> เพราะว่าอยากกินอะไรมันต้องทำเองทุกอย่างนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็เร่งรีบนะคะไม่ได้มีเวลาอยู่ทำนะคะเราก็หาอย่างกินง่ายๆนะคะมีผักแต่ย่ำปลากระป๋องกินแล้วง่ายดีเปิดฝา มีพริก เรียบร้อย มันไม่มีตัวเลือกเยอะนะคะ <laughs> เวลาที่เราเปรียบเทียบอะนะคะ มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ จากที่ทำอะไรไม่เป็นนะคะ คุณก็จะเป็นทุกอย่าง บางคนอยู่เมืองไทยนี่นะคะ จะ ทอดไข่เจียวยังไม่ <laughs> ไปอยู่ต่างประเทศนี่เป็นทุกแนวอะ กับข้าวกับน้ำ ทำไม่เป็นก็มีกูรูนะคะ ใน YouTube นะคะ <laughs> มีสูตรอาหารเมนูข้าวหวานเยอะแยะ แล้วแต่จะ เลือกเฮ็ดตาม ให้แต่มันมีวัตถุดิบนะคะ มีของครบนะคะ มันก็ทำได้หมดแหละ แสบบ่แสบจะอีกเรื่องนึง <laughs> แสบไปแสบมันผู้ใดคนเฮ็ดคนนั้นก็แสบแหละค่ะพี่น้อง <laughs> เอ้าแม่นบ่เรา เห็นไหมคุยไปนี่ ไปน้ำมันกับเพิ่นนะนี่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 ผักชีเห็นบ่พี่น้อง ยังงามเลยนี่นะคะ กำลังขึ้น เห็นไหมอายกตัวอย่างผักชีนี่เห็นผักชี ยังอยู่ในห้างนี่นะคะเขาก็ไม่ได้เอารากมันมาขาย เขาก็เด็ดใบมันขาย ไอ้คนอยากได้หากนะมันก็ต้องไปสั่งหมองอื่น ถ้าปลูกเองนี่นะคะเราก็ได้ฮอดราก <laughs> แถมได้เมล็ดพันธุ์ด้วยนะคะ เนี่ยเขาเด็ดใบขายอย่างนี้ค่ะนะคะ ปลูกแป๊บเดียวโตมากเลยนะเนี่ยตรงนี้ขนาดว่าหญ้าขึ้นเต็มอยู่นี่นะคะ จริงๆก็หลายคนเขาก็กินได้นี่นะคะแบบนี้นะคะแต่ว่าปุ้ยบ่กินหรอกนะคะ ปุ้ยกินแต่นะคะเอ่อ ผักขมนะคะ ผักขมหน่อยบ้านเฮานี่นะคะเพราะว่ามันหน้าตาก็เหมือนกันกับผักขมน้อยบ้านเราแหละนะคะรสชาติก็ใช่ปุ้ยก็เอิ่นผักขมหน่อยนะคะ อย่าว่าแต่เฮาเก็บกินเด้อนะคะหลายคนอันคนจีนนี่เขาก็จอดรถเก็บนะ นู่นทางนู่นน่ะโอ้ยยังงาม มันแต่มันงามสู่ในป่าข้าวโพดปุ้ยไปได้ดอกค่ะพี่น้อง อันนี้ปุ้ยนั่งเก็บอยู่ในป่า ผักชี ความคิดปุ้ยก็บ่ได้ถูกต้องเสมอนะคะแต่ว่าปุ้ยก็เว้านะคะในส่วนความคิดของปุ้ยให้ฟังนะคะในเรื่องของ เอ่อการกินกันอยากนะคะอยู่เมืองนอกนะคะหาของกินยากนะคะนี่ตามความคิดของปุ้ย อย่างปุ้ยนี่ ความยากของปุ้ยคือ ปุ้ยไม่ได้อยู่ในเมือง <laughs> และที่สำคัญสามีก็ไม่มีเวลานะคะเขาทำแต่งานนะคะเสาร์อาทิตย์ไม่เคยได้หยุดนะคะ ดังนั้นจะไปไหนมาไหนก็ยากนะคะ แล้วท่านผู้ชมก็ว่าทำไมไม่ไปคนเดียวล่ะนะคะโอ้ย คือคนมันเป็นครูมากกับไปคนเดียวก็ยากค่ะพี่น้องคะถ้าโสดเนี่ยนะคะ ไปเองแล้ว <laughs> ต้องรอใครหรอกค่ะ <laughs> ไปไสมันก็ต้องไปเป็นคู่ยกเว้นไปเฮ็ดงานนี่แหละนะคะ ตัวใครตัวมันนะคะ ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่นะคะ <laughs> คู่ชีวิตแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ บางคนอันเขาก็ให้เมียไปไสมาไสผู้เดียวได้แต่ว่าอย่างเฮาเนี่ยยังอยู่แบบอยู่ในหมู่บ้านชนบทแบบเนี้ยไปไหนเดินไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ได้นะคะ ไปไหนก็ต้องไปเป็นคู่ แต่ถ้าอยู่ในเมืองอะนะคะสมัยก่อนไปอยู่ในเมืองไปไปคนเดียวได้นะคะบ่มีปัญหา อันนี้ก็มันเป็นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวอันเขาสิซุบซิบนินทาว่าผัวดูแลเราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะนะคะ ให้เมียไปไหนไปคนเดียวนะคะ เราก็เลยเลือกนะคะ <laughs> อยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ในหมู่บ้านน่ะนะคะ เขาก็ไม่ได้มีผักสดมาขายทุกวันนะคะ มันก็มีในช่วงของตลาดเนาะนะคะ อาทิตย์หนึ่งกับมาเทื่อหนึ่งเสีย ดังนั้นน่ะ สะดวกที่สุดคือปลูกไว้กินเองนะคะ อยากกินงานใดก็มีกินนะคะ อยากปลูกก็ปลูกนะคะ <laughs> บ่ปลูกก็บ่มีไผว่านะคะ แต่ที่สำคัญสามีก็บ่ได้มีเวลาว่างซอยดอกนะคะ แต่ว่าซื้อว่าปีนี้นี่ อันญาติ ญาติปุ๋ยมาช่วยปลูกนะคะ แล้วปีหน้าเขาก็จะมาช่วยปลูกอีก เขาบอกว่าปีหน้าฉันจะมาซอยปลูก ทีนี้ปุ๋ยก็เลยต้องคิดวางแผนว่าอีหยังที่แบบว่าปลูกแล้วมันแบบว่าได้กินแบบว่าหลายปีอะปลูกทีเดียวอะ เราก็จะปลูกไว้มุมเลยนะคะ เวลาไถที่อะมันจะได้ไม่โดนนะคะ ปีนี้เพิ่นพากันไถโดนดอกอาร์ติโชกปุ๋ยเต็มๆอีกนะคะ เข้าใจไหม โอ้ จักนาทีแล้วอุ้ยเบาไปเบามาคือเป็นยี่สิบนาที โอเคเด้อค่ะพี่น้องคะนะคะ ชอบก็นะคะ จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ๋ยนำเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเนาะนะคะ อันนี้แหละนะคะ คือความคิดนะคะของปุ๋ย <laughs> ในเรื่องอันแนวกินแนวอยากเนี่ยแหละที่ถ้าว่ามันหายากนะคะ อยู่กินยากเนี่ยนะคะ เพราะว่าถ้าเราบ่ปลูกเองเครื่องห้าสิบหกค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ยก็มีหลายอย่างมากนะที่ปุ๋ยปลูกยังไม่ทันได้เนี่ยนะคะถ้าปลูกได้ปีนี้นะปุ๋ยจะยกเข้าบ้านทั้งหมดเลยนะ <laughs> ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ